สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว วันนี้แขจะพามาพี่ๆมาชมกระบองเพชรชนิดหนึ่ง คือกระบองเพชรหูกระต่ายเนาะค่ะต้นใหญ่มาก แต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่กระบองเพชรหูกระต่ายนะคะพี่ๆไฮไลท์อยู่ที่ผลของกระบองเพชรหูกระต่ายนี่ค่ะ นี่ค่ะ ผลของเธอสามารถรับประทานได้ กินได้เด้อค่ะพี่ๆเนื้อในจะคล้ายๆกับแก้วมังกรนะคะ ดูค่ะอย่างเยอะเยอะมากนี่ค่ะ ลูกหนึ่งอันนี้ดอกยังไม่บานเนาะนี่ค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะ เยอะมาก เยอะมาก ผลสุกจะประมาณนี้นะคะ เนื้อในน้องเก่งเคยกินแล้วเนาะคล้ายๆแก้วมังกร แต่ว่าความหวานจะติดหวานนิดเดียวนะคะ จะออกจืดๆเนาะแต่ข้างในจะมีเม็ดเหมือนแก้วมังกรเลยค่ะ นี่ค่ะ เยอะมาก เวลาจะเก็บต้องใส่ถุงมือนะคะ พี่ๆเพราะว่าจะมีขนอยู่ตรงนี้เนาะนี่ค่ะ มีขนอยู่ตรงนี้ ต้องใส่ถุงมือยางนะคะ เวลามาเก็บเนาะอันนี้คือกินได้นะคะ กินได้ทั้งใบตรงนี้ด้วยเนาะแต่ว่าน้องเก่งไม่เคยกินนะคะ เคยกินแต่ผลของเขา อันนี้ต้นนี้แหละค่ะ น้องเก่งเคยกินเนาะคือต้นนี้นี่ค่ะ อันนี้คือกินได้ ถ่ายมาพี่ๆดูนะคะ ว่าอันนี้คือกินได้เนื้อในเหมือนแก้วมังกรเลย ถ้าที่บ้านใครปลูกเนาะหรือว่ามีกระบองเพชรหูกระต่ายแล้วมันก็ติดลูกอย่างนี้นะคะ ติดผลอย่างนี้ ผลสุกมันก็จะออกสีแบบนี้ค่ะนี่สามารถนำไปรับประทานได้นะคะพี่ๆน้องเก่งอยากจะแกะให้ดูจังเลย แต่ว่าไม่ได้ใส่ถุงมือมาเนาะนี่ค่ะ ก็เลยไม่กล้าจับ เพราะว่ามันจะทิ่มมือแล้วมันก็จะติดคาติดนะคะ ต้องเอาแหนบดึงออกเนาะแต่อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลที่สุดแล้วคือทานได้นะคะรับประทานได้ ลองดูนะคะ ถ้าที่บ้านของใครมีต้นกระบองเพชรหูกระต่ายแบบนี้นะคะพี่ๆสามารถกินได้เด้อถ้าใครชอบหวานก็แกะออกมานะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลโรยหรือว่าน้ำผึ้งโรยก็ได้ นี่ค่ะ เยอะมากเดี๋ยวน้องเก่งหาถุงมือก่อนเนาะมันสุกน้องเก่งก็จะมาเก็บไปทำเมนูเหมือนแก้วมังกรแล้วค่ะ ผลกระบองเพชรโรยน้ำตาลให้พี่ๆดูอีกทีหนึ่งเนาะไปแล้วค่ะลาพี่ๆไปด้วยผลกระบองเพชรสวยๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ